ขับรถบนถนนต่างๆแงนมองไปบนดวงดาวเธออยู่บนนั้นหรือเปล่าโอ้โหใน Cougar City ขอให้เป็นวันที่ดีเธอมีเธอมันก็คงจะดีกว่านี้ฉันก็พร้อมจะคอยยินดี
ฉันได้อยากเป็นดาวจะเกิดได้อยู่ข้างๆเดือน อย่าพาเธอเที่ยวทะเลที่มันได้อยู่ข้างใต้เมืองใน Cougar City จะพาเธอเที่ยวรอบเมืองฉันแค่อยากเห็นเธอยิ้มได้ไม่อยากให้เธอนั้นนั่งเอื้อม จริงๆอยากฟังว่าเธอนั่นแหละไม่มีอะไรมาก อยากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ได้มีเธอมาช่วยสร้างบางทีก็แอบมีหวังว่าคงไม่มีอะไรกันแต่เป็นเพราะเธอนั้นรักที่สุดหัวใจของผมเลยไม่กล้า
ขับรถบนถนนต่างๆแงนมองไปบนดวงดาวเธออยู่บนนั้นหรือเปล่าโอ้โหใน
Yeah.
Cougar City ขอให้เป็นวันที่ดีเธอมีเธอมันก็คงจะดีกว่านี้ฉันก็พร้อมจะคอยยินดีฉันแค่อยากจะชวนเธอออกไปฟาร์มให้หัวใจเป็นสิ่งนำพาจะให้เธอถ้าเธอต้องการบอกฉันเลยเธอทำสิ่งไหนแล้วมีความสุขฉันเองก็มีความสุขเราออกไปเที่ยวในช่วงวันหยุด This memory.